วันนี้มีคุณสมบัติเด่นของโปรแกรม dbformplus มาให้กับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือมาเพิ่มเติมในเรื่องของข้อมูล ข้อที่หนึ่งนะครับก็คือโปรแกรม dbformplus เราสามารถจะสร้างแบบฟอร์มได้ง่ายนะครับ เพราะว่าในโปรแกรมในส่วนการสร้างเนี่ยเรามีเครื่องมือที่ช่วยออกแบบในการสร้างแบบฟอร์มให้สวยงามและใช้งานง่ายนะครับ ข้อที่สองก็คือการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูล ซึ่งในโปรแกรม dbformplus เนี่ยเราสามารถจะเชื่อมโยงข้อมูลหลาย ๆ แฟ้มข้อมูลเข้ามาในหนึ่งแบบฟอร์ม เพื่อใช้งานได้อย่างตรงจุดและลงตัวนะครับ ส่วนข้อที่สามก็คือการจัดการฐานข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ช่วยในการบันทึกข้อมูลได้หลายรูปแบบนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาในการทำงาน ข้อที่สี่ก็คือเรามีในส่วนของฟังก์ชันนะครับ ที่มีการคำนวณอัตโนมัติ สามารถตั้งค่าคำนวณในแบบฟอร์ม เช่นการคำนวณราคาสินค้า การคำนวณยอดจากแบบฟอร์มการขายสินค้า หรือคำนวณภาษีนะครับ ช่วยให้ลดความผิดพลาดในการคำนวณและเพิ่มความรวดเร็วในการทำงานนะครับ ข้อที่ห้าก็คือการรองรับในเรื่องของการสำรองข้อมูลหรือ backup ข้อมูลนะครับ ลงสู่ ยู เอส บี หรือไว้ใน ฮาร์ดดิสก์นะครับ ข้อที่หกนะครับก็คือการรองรับการกำหนดสิทธิ์ผู้ใช้งานก็คือพูดง่ายๆก็คือเราสามารถที่จะกำหนดในส่วนของ password ในการเข้าทำงานหรือการตั้งค่าถึงข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพ เช่นการกำหนดการดูการแก้ไขหรือการลบข้อมูล เพื่อให้การจัดการข้อมูลเนี่ยปลอดภัยสูงสุดนะครับ ต่อมาข้อที่เจ็ดนะครับก็คือการใช้งานงานง่ายนะครับ โดยที่โปรแกรมไม่จำเป็นต้องมีทักษะในการเขียนโปรแกรมทำให้เหมาะกับธุรกิจนะครับสำหรับธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลาง แล้วก็ไปถึงขนาดใหญ่ที่มีความต้องการใช้เครื่องมือในการจัดเก็บข้อมูลแบบง่ายๆ แต่มีประสิทธิภาพนะครับ ใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมต้องการติดตั้งออนไลน์ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ